ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการซ่อมนะนะครับเผอิญว่าที่บ้านเนี่ยตัวสวิตช์ตัวเนี้ยของผมอะเครื่องผมเป็น Electrolux นะครับผม ครับอาการที่เป็นนะครับก็คือเวลากดสวิตช์ตรงเนี้ยแล้วไฟมันติดขึ้นมาใช่ไหมฮะพอเราปล่อยสวิตช์ตรงเนี้ยปุ๊บไฟมันดับนะครับคือคือสวิตช์ตัวเนี้ยมันไม่ล็อกนะครับผมมันไม่ทำงานแล้วนะครับเนื่องจากมันเอ่อมันใช้งานมาพอเอ่อนานแล้วทีเนี้ยข้างในมันอาจจะไหม้นะครับผมเนี่ยกดแล้วมันก็จะดับแบบนี้นะครับเนี่ย ครับมันก็จะดับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนสวิตช์นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะครับอันนี้ผมสั่งมาจากใน AliExpress นะ ตัวหนึ่งประมาณเหรียญหนึ่งครับประมาณสามสิบสามบาทตีละสามสิบห้าบาทครับผมถ้าสั่งของของเขาเองเนี่ยไปเบิกที่ศูนย์หรือว่าไป search ตามแอปอะจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย นะตัวหนึ่งผมว่ามันแพงไปนะผมก็เลย สั่งที่ AliExpress มาแทนนะครับตัวนี้นะครับสเปคเดียวกันนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยครับใครที่สนใจก็ลอง search ใน AliExpress ดูก็ได้ครับผมราคาไม่แพงครับนะครับราคาประมาณเหรียญหนึ่งก็อย่างที่บอกครับประมาณสามสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ดูนะครับผมคือเครื่องมันไม่ได้เสียครับแต่ตัวเนี้ยสวิตช์มันเจ๊งนะครับผม เนี่ยอาการก็จะเป็นอย่างนี้ครับกดแล้วมันไม่ค่อยล็อกนะครับกดแล้วไม่ค่อยติดติดแล้วก็ติดแล้วก็ดับ นะครับดับแล้วเห็นไหมครับพอกดพอมันติดปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะดับ น่ะดับได้นะครับคือสวิตช์มันไม่ล็อกนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงสำหรับคนที่พี่ๆท่านไหนที่ใช้เครื่องรุ่นเดียวกับผมหรือว่า Electrolux หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับวิธีการถอดง่ายมากครับใช้แค่ ใช้แค่ไขควงอันเดียวนะครับไขควงเนี้ยใช้แค่ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกอันเดียวนะครับผมแล้วก็ไขแค่น็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็น็อตตรงนี้ตัวหนึ่งครับผมนะครับแล้วฝาก็ดันไปข้างหลังแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับผมผมจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ถอดฝาบนออกมาแล้วนะฝาบนอ่ะผมลืมบอกนิดนึงข้างหลังมีน็อตอีกสองตัวนะครับอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่งครับแล้วก็ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับผมนะครับทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับขอโทษทีนะครับมีสี่ตัวข้างหลังกับข้างหน้าอย่างละสองนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยพอถอดเสร็จมันก็จะถอดออกมาได้แบบนี้เลยสวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับว่าเอ่อสวิตช์ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ของเขานะครับเนี่ยครับที่ถอดออกมาจะสังเกตได้ว่ามันมีรอยไหม้อยู่นะครับเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย คือมันเหมือนกับว่าเราเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆแล้วมันอาร์คครับพอมันอาร์คตรงเนี้ยมันร้อน พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยไอตัว บูทข้างในครับมันละลายแล้วมันก็ถอยถอยออกมานะครับพอมันถอยออกมาทีเนี้ย สวิตช์ที่เรากดมันก็เลยไม่ติดนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือของเดิมนะ เห็นไหมครับว่ามันไหม้เลยครับ ไหม้แบบนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นล็อกของเขาไม่มีน็อตนะครับ ของเขาเวลาใส่อ่ะคือเขาจะใช้กดลงไปแล้วใช้ล็อกตรงเนี้ยล็อกเข้าไปครับ ของเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แค่นี้เองนะครับ ใส่แท่งของเก่าไปเลยนะครับ เนี่ยครับพอดีผมไม่มีมือนะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึง โอเค เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปแทนที่เดิมครับ ไม่มีล็อกแค่ใส่แล้วก็เสียบปลั๊กสองเส้นเนี่ยนะครับ ปลั๊กสองเส้นเนี่ยเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบนิดนึงนะครับ ครับ เวลาประกอบก็ไม่ยากครับ ก็แค่ใส่สวิตช์มันจะไม่มีขั้วนะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ ครับ แล้วก็เอาสวิตช์กดเข้าไปที่ร่องที่ที่เอ่อตัวเบ้าของเดิมเขาครับ แค่นี้เองครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็คือผมใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะ ก็กดเข้าไปเลย พอเราเสียบปลั๊กตรงนี้แล้วเราก็กดเข้าไป ในตัวของเบ้าอันนี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็กดได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วเราไป test กันดูว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบไปเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิด test ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ นี่ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมจะกดดู โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ดับแล้ว โอเค ใช้ได้ทุกอย่าง โอเคแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องสามารถทำงานได้ปกตินะครับ กดปิดดู อ่า ดับแล้วนะครับ เปิดอีกทีนึง ครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ โอเค หยุด แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ คืออันนี้คือเสร็จแล้วใช้งานได้แล้วนะครับ ผมก็อย่างที่บอกครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ แต่ว่าสวิตช์ตัวเนี้ยเนื่องจากตอนแรกผมไปหาซื้อบ้านเรานี่แหละ แล้วมันแพงนะครับ ประมาณหกร้อยได้นะ สี่ร้อยถึงหกร้อยครับ ผมว่ามันแพงเกินไปครับ ผมก็เลยไป หาในเน็ตแล้วพอดีไปเจอใน AliExpress นะ ลองไปสั่งกันดูครับ มันมีหลายหลายขั้น คือมันจะเป็นไซส์แบบนี้นะครับ แต่มันจะมีเขาเรียกอะไรดีอะสเปคหลายสเปคนะครับ ก็ลองเลือกกันดู แต่ที่ผมซื้อเนี่ยประมาณ สามสิบ แอมป์นะ มันก็มีตั้งแต่ เจ็ด แอมป์นะ เจ็ด แอมป์ผมไม่แนะนำนะครับ ผมอยากให้แนะนำให้เกิน สิบหก แอมป์ขึ้น หรือไม่ก็ ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปเลยนะครับผม นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม อันนี้ผมเลือกไว้เป็น สามสิบ นะ ก็ให้มันทนแอมป์เยอะหน่อยนะครับผม มันจะได้ไม่ไม่ไหม้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากไว้สักคลิปหนึ่งครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักหนึ่ง Channel นะครับ ถ้ามีอะไร ใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลัง เจอปัญหากับเจ้าตัว Switch Power ที่กดแล้วมันไม่ค่อยติดแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ลองซ่อมกันเองดูได้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามการชมนะครับ สวัสดีครับ